สวัสดีครับ พบกับ vivo x60 Pro Plus นะครับ ก็เป็น flagship ที่หลายคนรอคอยมากๆนะครับ อันนี้คือเครื่องจีนนะครับ ยังไม่ใช่เครื่องศูนย์ไทยนะ ก็มากับสเปค Snapdragon 888 นะครับ กล้องเลนส์ Carl Zeiss นะครับ แล้วก็จอ 120 Hz แน่นอนว่ามันคือ vivo ที่ดีที่สุดในเวลานี้ที่หาซื้อได้เลยทีเดียว ในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือตัวเครื่องแล้วก็เคสนะครับ แถมเป็นแบบเคสแข็งมานะครับ ส่วน wall charge เนี่ยจะเป็นแบบ flash charge 55 วัตต์นะครับ ก็ถือว่าชาร์จเร็วทีเดียว มีหูฟังแถมให้นะครับ แล้วก็มีตัวสาย Type C นะครับ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานให้ตามลำดับนะ ส่วนหน้าจอเนี่ยก็มากับจอ AMOLED 120 Hz นะครับ ซึ่งก็เป็นจอที่ดีทีเดียวนะครับ เทียบกับ iQOO 5 Pro ได้เลยนะครับ เจาะรูตรงกลางเป็นกล้องหน้านะครับ แล้วก็ขอบเนี่ยค่อนข้างบางนะ แต่จอจะเป็นแบบจอโค้งนั่นเอง การแสดงผลถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ กับสมกับสเปคที่เป็น flagship เลยแหละนะครับ แล้วก็body เนี่ยค่อนข้างพรีเมียมทีเดียว เฟรมเป็นโลหะนะครับ แล้วก็ออกแบบเนี่ยจะคล้ายกับ iQOO 5 Pro หรือ X50 Pro Plus นะครับ จะคล้ายๆกันอยู่นะ แล้วก็มีปุ่มกดต่างๆ แล้วก็รวมถึงพอร์ตเชื่อมต่อ Type C ด้านท้ายนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยก็มากับฝาหลังแบบ Vegan Leather นะครับ จะเป็นฝาหลังที่คล้ายหนัง คล้ายกับ X50 Pro Plus ของปีที่แล้วนะครับ ผิวสัมผัสต่างๆเนี่ยผมว่ามันดีมากๆนะครับ ก็อยากให้จับของจริงอยู่เหมือนกัน มุมซ้ายบนคือกล้องหลักนะครับ 50 ล้าน 48 ล้าน ซูม 2 เท่า แล้วก็มี Periscope 8 นะครับ ถือว่าเป็นกล้องเซตที่โหดที่สุด แล้วก็เรื่องของการใช้งานเนี่ย ฟีเจอร์ต่างๆนี่ครบมากนะครับ จะถ่ายคนถ่ายวิว ถ่ายกลางคืนอะไรต่างๆเนี่ยเรียกว่าจัดเต็มจริงๆนะ อันนี้เดี๋ยวจะลอง test ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เพราะว่าฟีเจอร์กล้องเนี่ยเขาเยอะจริงๆนะครับ ตามสไตล์ของ flagship นั่นเอง ส่วนระบบเนี่ยก็มากับ Android 11 ครอบด้วย Origin OS 1.0 นะครับ ก็เป็น OS เวอร์ชันล่าสุดที่มาพร้อมกับ UI ล่าสุดนะครับ แต่หน้าตาเนี่ยก็สามารถใช้อันเดิมได้นะ คือไม่ได้จำเป็นต้องใช้widget ตลอด สามารถตั้งค่าต่างๆ อะไรต่างๆ ได้ตามปกตินะครับ ก็สามารถตั้งค่าหน้าจอได้นะว่าจะเอา 60 120 ก็ได้นะครับ ก็มีโหมดให้ตั้งค่าอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วน storage เนี่ยมาจะเป็น 256 RAM 12 นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปที่ขายอยู่ตอนนี้ ก็สำหรับ vivo x60 Pro Plus ก็น่าสนใจมากๆนะครับ ใครที่หามือถือที่โดดเด่นทั้งเรื่องของกล้องเอง แล้วก็ Snapdragon 888 รวมถึงรองรับ 5G เนี่ยผมว่าห้ามพลาดนะครับ คือเครื่องนอกก็หายากมากๆ ผมไปแย่งชิงมาได้ ผมก็เอามาเล่นให้ชมกันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบจริงกันอีกทีนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็จบเท่านี้ดีกว่า สวัสดีครับ